But you won't catch me with one of those pulse rifles either.
พี่ว่าคำว่า hitscan คือ อะไรคำว่า hitscan คือตัวละครที่กดยิงปุ๊บแล้วกระสุนเดินทางถึงศัตรูเลยครับ เช่น Widow Ashe Cassidy Soldier อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า hitscan
With each step,
ปีนี้ Blizzard จะเลือกจากที่สมัคร
my burden lighter.
ไว้ไม่ต้องโหวตแล้วอ๋อใช่ใช่ใช่ ซาเลียบวกสามฟองยิงใครดีฮะบวกสามฟองคือยังไง พี่วุฒิครับถ้าจะศึกษาแนวทางแท้งโบเกอร์ ถือว่าเป็นคนที่แนะนำคำแนะนำดีไหมไม่ไม่เคยดูโบเกอร์เลยอะสิ เลยไม่รู้ว่าเขาแนะนำยังไงบ้าง ปกติพี่พุทธไม่ค่อยดูสตรีมเมอร์โอวัต เอาจริงๆแล้วอะ สตรีมเมอร์โอวัตที่พี่พุทธดูอะจะมีอยู่แค่คนเดียว ปฏิพาน แต่น้องแกไม่ stream แล้วอะผมก็เลยไม่รู้จะดูใครแล้ว ธีทวัฒน์ก็ไม่ได้ดูไม่ได้ดู stream เวลาเดียวกันเอาเวลาไหนไปดูฮัลโหล เดี๋ยว พี่ผมเพิ่งเห็นว่า อีลาลี่ไม่ได้ช่วยผมทำอะไรเลยเหรอ Heal ก็ไม่ช่วยเหรอ damage ก็ไม่ช่วยเหรอ What หรือว่าช่วยทำ damage แต่ยิงไม่โดนวะ I I have nano I have nano Sally human behind you
Fire at will.
ผู้เล่น top ห้าร้อยเกาหลีทางบ้านดุทุกคนไหมถ้าไม่อยู่ใน rank top ร้อยไม่ดุเลยครับคนที่ดุส่วนใหญ่จะอยู่ top ร้อยครับ top ร้อยถึง top ห้าร้อยไม่เก่งส่วนใหญ่ไม่เก่ง ต้อง top ร้อยลงไป แบบหลักหน่วยอะไอหลักสิบอะพวก top หลักสิบถึงจะโหด
This ends now.
จี เอ็ม หนึ่งถึง จี เอ็ม สาม พอไปแข่งระดับตำบลพอได้หรือยังพี่เอ่อ Open Division ยังไม่รอดเลยเซอร์เทอร์ rank แค่นั้นนะ <laughs> Open Division ยังไม่ได้ยังไม่ยังไม่ยังไม่แม้แต่จะติด top ห้าเลยด้วยซ้ำ <laughs> เกาหลีเขามาตรฐานสูงมากเลยนะ Rank Master พอแข่งในมหาลัยไทยได้ไหมได้ มีโอกาสติด top แปด You got bird and die cannot heal. What? เพราะ X ทู H mini ใช้ดีไหมครับ ดีครับ เป็นเมาส์ main ผมเลย แบบแทบหาเมาส์แทนตัวนี้ตอนนี้หายากมากเลย เพราะว่าชอบมากๆ แต่รู้สึกว่าคลิกไม่ค่อยมันเท่าไหร่ มันแข็งไปหน่อย มันใช้แรงกดเยอะ เอ้า ใช้สวิตช์ของอะไรหรอ ไม่รู้อ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ ใช้สวิตช์ของ Pulsar เองครับ Pulsar ผลิตขึ้นมาเอง เออ จะตอบก็ไม่รู้ก็ไม่ได้ Pulsar ใช้สวิตช์ของตัวเองครับ เขาเขาผลิต optical ของตัวเองมามาใช้ เลยไม่ไม่เหมือน feeling ของของเจ้าไหนเป็นพิเศษ
This ends now. Fire at will.
แต่ top ร้อยเกาหลีไปแข่งในในไทยนี่เรียกว่า smurf เลยใช่ไหมใช่ ก็คือสบายสบายเลยอะแบบเดินเดินไถผู้เล่นไทยแบบสบายสบายเลย บิ๊กกิ๊ใช้ขนมพีฮิวตอนไหนตอนที่เห็นว่าเพื่อนกำลังจะปะทะแล้ว ให้กดล่วงหน้านิดนึง เผื่อเผื่อระยะเวลาเดิน เดินทางของขนม
No one can hide from my sight.
ผมชอบทรงเมาส์ X ทู H มากเลยนะหนึ่งน้ำหนักน้ำหนัก balance มากกระจายกระจายน้ำหนักเมาส์ไปตามไปไปไปแบบ ไปตามตัวเมาส์พอดีทำให้เวลายกเมาส์อ่ะมันไม่เอียงกระเทเล่ไปไปข้างหน้าหรือข้างหลัง ซึ่งมันเป็นปัญหาสำหรับเมาส์หลายๆตัวที่พุทธใช้นะคือเวลาพุทธคีบเมาส์ขึ้นมาแล้วเมาส์มันเอียง เอียงไปข้างหน้าไม่ก็เอียงไปข้างหลังแต่ตัวเนี้ยไม่เอียงเลย เลยชอบมาก พี่เคยเห็นวันเหมยวันฟิกขึ้น top หนึ่งไหมครับเขาเล่นแบบนั้นได้ยังไงไม่เคยครับใครว่าขอชื่อได้ไหม ไม่คุ้นเลยฮะ มีเหรอถ้าจังแรดอะยังพอเห็นอยู่แต่เหมยนี่ไม่เคยเห็นนะ หมายถึงเครกี้หรือเปล่า ถ้าเหมย top หนึ่งเซิร์ฟยุโรปเนี่ยผมรู้จักอยู่นะเพราะเขาเป็นเพื่อนผม เรารู้จักกันตอน World Cup ปีสองพันสิบเจ็ด เป็นคนอัธยาศัยดี
Engage without mercy.
เสียอยู่อย่างเดียวขี้เมาไปหน่อย <laughs> เอ้า สตันเลยกู
No one can hide from my sight. This ends now. We are outnumbered.
สวัสดี Anonymous ครับ สวัสดีครับ
Sterben nicht.
ถ้าไม่เสียนาโนฟรี fight นั้นนะผมว่าเกมน่าจะไหลกว่านี้ เสียดายแอคโคดันกด ulti ตอนผมนาโนพอดี มิดทาว point แรกก่อนเปิดประตูรถมันขยับไปถึงประตูโดยไม่ดันใช่ไหมไม่ต้องดันใช่ไหมใช่ครับ ถูกต้อง
Can't believe we lost such valuable cargo. You would have fetched a fine sum.
My condolences for your loss. Considering that you have to deal with coal, I'd say it's really
แต่ผมก็อยากให้น้องมาร์คแกฝึกแท้งจริงๆนะ เพราะว่า อืม มันไม่มีใครคิดจะเล่นแท้งแล้วอะ
Let's run them over.
เพราะว่าวันที่โยชิอายุสิบเจ็ดอะ มาร์ค มาร์ค ถ้ามาร์คได้เล่นแท้งอะ ทีมนี้มันจะเป็น dream team เลย เหลือแค่ดาร์ฟจะต้องปั้น ปั้น main support ขึ้นมาใหม่คนหนึ่ง เขาชื่อภาษาเกาหลีอะครับ เขาตกมาจากอันดับหก อันดับเก้า ซีซั่นหก อ๋อ งั้นนะไม่รู้จักครับ ไม่รู้จัก นึกว่าผู้เล่นยุโรป แต่น่าจะเป็นเพราะว่า patch นั้นเหมยมันโกงเนี่ย ไอ้แบงล่ะ เลิกเล่นแล้ว <laughs> น้องเลิกเล่นแล้ว ผมก็ตกใจเหมือนกัน ผมเพิ่งรู้ประมาณเมื่อวันสองวันที่แล้วว่าแบงตัดสินใจเลิก เลิก เลิกแข่ง เลิกเล่นเลยแหละ ไม่ได้เลิกแข่ง เลิกเล่นเลยแหละ อาจจะแค่เลิกแข่งเฉยๆก็ได้ยังเล่น overwatch เพื่อความสนุกอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ค่อยเห็นน้องอยู่แล้วนะ ปกติ main sup ในไทยนี่หายากมากเลยนะ ใช่ เห็นด้วย เฮ้ย ไม่โดนเหรอ ขวด โยนสูงไปเหรอ แอคโคก็ต้อง Heal ซาเลียก็ต้อง Heal ขอร้องล่ะ
Огонь по готовности!
ขวด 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 อู้ไม่ทันเหรอ โอ้ย ถ้าเมื่อกี้ขวดไม่ติด cooldown นะ ไม่โดน อุ้ยตานี้ aim แม่นจังอ่ะ เฮ้ยผมชอบ aim ตานี้ตัวเองมากเลยอะผมรู้สึกว่าผมแบบ กระจายกระสุนดีมาก reload จังหวะดีมาก
This ends now.
ฆ่ามัน อ่าไม่ได้ ไม่พอ รู้สาเหตุไหม อ่าหมายถึงสาเหตุที่แบงเลิกเล่นเหรอ เพราะแบงไม่อยากมีเพราะแบงไม่มีเวลาให้กับ overwatch แล้วครับ โอเคไหม คือ ประมาณว่า ดาร์ฟอ่ะอยากได้อยากให้แบงอ่ะฝึกตัวละครเพิ่มเล่น overwatch เยอะๆแต่แบงบอกว่าแบงไม่มีเวลาให้ overwatch แล้วนะ เออ ทำให้ไม่ได้อ่ะพูดง่ายๆประมาณนั้น
Огонь по готовности.
ฝั่งนู้นเขา grab ซาเลียเราแบบโซโล่ตลอดเลย สงสงสัยต้องเก็บนาโนไว้เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ grab มั้ง
The payload has reached the
หุย ถ้าลากเมาส์แบบตานี้ได้ทุกตาก็ดีดิ
Duplication initiated.
เมื่อกี้ต้องนาโนซาเลียให้ซาเลียค้ำไว้ไม่งั้นเดี๋ยวฝั่งตรงข้ามเขาทะลักเฮ้ยไม่ไม่ทำไมมันไม่ฮิวเพื่อนแล้วนะ
Helden sterben nicht.
อิลาลี่ไม่ฮิวอ่ะ สงสารซาเลียมากเลยซาเลียต้องแบบ
This ends now.
อุ้ยขวดสวย ซีซั่นนี้รีวันไหนยี่สิบวันครับผมอีกประมาณยี่สิบวันประมาณปลายเดือนปลายเดือนกุมภาพันธ์ประมาณนั้น อืม
No one can hide from my sight.
Payload's advancing. Let's stop it.
I truly came alive.
I see an enemy. We have removed all enemy targets.
ผมว่าเขาจะ grab ซาเลียเราแน่เลย เดี๋ยวเราต้องเก็บนาโนไว้ช่วยซาเลียเรา อุ้ยอุ้ยอย่างนี้โดนรวบหมดเลยนะชิบหาย
Огонь по готовности!
ต้องต้องเอานาโนไว้ save เพื่อนจริง เพราะว่าไม่งั้นซาเลียตายแล้ว อันนี้คือการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด โอ้ยแกแกแกตานี้ฉัน Heal เสถียรมากเลย ฉันอยากให้ตัวเอง Heal แบบนี้ได้ทุกตาจังเลย โอ้ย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 ชอบ aim ตัวเองตานี้มากเลยอะแบบ Heal แอคโคคือแบบ
No one can hide from my
Heal แอคโคคือแบบเป๊ะเลยแบบเวลาลากไปหาแอคโคแล้ว Heal อะแม่งแบบ โอ้ผมชอบมากเลยตอนนี้ผมกระจาย Heal แบบเป๊ะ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 
Duplicating This ends now. Огонь по готовности!
YouTube ตานี้ไหมตานี้น่าลงเหรอ แต่ผมว่าเพลินๆดูนะแบบดูแบบ ดูแบบ Heal แบบดูแล้วมันเพลินตาดีอะน่าตัดอยู่น่าตัดอยู่ทำไม rank สูงๆเขาไม่ค่อยใส่ skin กันอ๋อไอที่พวกไม่ใส่ skin คือพวกที่เล่น ไอ ดี เสมอครับ นั่นแหละครับความลับของพวกแรงสูงๆ